ธรรมชาติสู่ผืนผ้า สร้างรายได้สู่ชุมชน ด้วย Eco Print ตำบลบ้านฉาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี นายเกรียงศักดิ์ เพชรประดับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฉาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี จัดทำโครงการธรรมชาติสู่ผืนผ้า สร้างรายได้สู่ชุมชนด้วย Eco Print เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านฉาง ได้ฝึกอาชีพการพิมพ์ผ้า ด้วยเทคนิค Eco Print เพื่อนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ สร้างการเรียนรู้ พัฒนาคน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Eco Print คือ กระบวนการพิมพ์ลวดลายจากวัตถุดิบธรรมชาติ ทำให้เกิดสีและลวดลาย ด้วยการใช้ใบไม้ ดอกไม้ มาถ่ายโอนสีและโครงสร้างของวัตถุดิบ สู่ผืนผ้า เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แถมยังได้สีและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใบไม้ที่นิยมนำมาใช้ จะมีใบสัก ซึ่งจะให้สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีส้ม ใบยูคาลิปตัส ให้สีเหลือง สีเขียว เขียวแก่ ใบสาบเสือ ให้สีเขียว ใบเพกา ให้สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล ผลจากการดำเนินงานดังกล่าว ผู้เข้าร่วมการฝึกอาชีพได้รับความรู้ ความสนุกสนาน ความสามัคคี ช่วยเหลือกันจนออกมาเป็นชิ้นงานที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เริ่มมีการชักชวนกันรวมกลุ่ม เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการฝึกทำ Eco Print ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองปทุมธานี ก็ได้ให้คำแนะนำในการรวมกลุ่มอาชีพ การขึ้นทะเบียน โอท็อป ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอาชีพได้ทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดตั้งกลุ่มต่อไป